มหาวิหารนะครับ ข้างๆจะมีพิพิธภัณฑ์นะครับ เพื่อนๆสามารถ มาเที่ยวได้นะครับ อยู่ข้างๆเลยนะครับ ก็เดินมาแล้วก็เข้ามาเป็นพิพิธภัณฑ์ศิลปะนะครับ พิพิธภัณฑ์โบราณคดี แล้วก็พระราชวังโคอองนะครับ ข้ามถนนมาก็เที่ยวได้เลยมีงานศิลปะ สวยงามมากเลยนะครับ พิพิธภัณฑ์ศิลปะนะครับ ที่เมืองสตราสบูร์กนะครับ ผมให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ก็ภาพวาดในลักษณะศตวรรษที่ สิบสี่ สิบห้า แล้วก็ สิบหก นะครับ ส่วนใหญ่เป็นเรื่องเกี่ยวกับศาสนานะครับ นี่นะครับ ตอนกำเนิดพระเยซูนะครับ นี่เป็นศตวรรษที่ สิบห้า นะครับ